ตัวร้อยเลยจะสามห้าสามตัวร้อย ห้าสิบห้า สองตัวร้อย
ป้าบอกเนี่ยจ้าจ๋า
แม่ไปเที่ยวมาไม่มีของมาฝากแม่แม่
ไม่ถึงพ่อเราให้ซื้อให้แดงกลับบ้านเหรอ
มันโหลดมันเป็นเด็กโหลด
ก็ต้องไปพลอยหน่อย
สวยอยู่
ตัวนี้แหละค่อยชอบแต่ว่าเดี๋ยวมัน
ใส่ไปได้อ่ะ
ได้
มันไม่ค่อย
แต่ว่ามันไม่ได้ เสียดาย
ต้องที่ไม่ตา แต่ก็ใหญ่ใหญ่แดงได้ที่ไหนล่ะ ยืด ยืดจนสุดเลยอะ
สูตรเป็นเส้นยาวๆแต่แต่พอเห็นเป็นสี่เหลี่ยมประมาณ
บางคนไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยแวะมาก่อนครับแวะมาดูต้นเฉาก๊วยนะครับ แล้วก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน เฉาก๊วยนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมี ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ แก้ร้อนในแก้ไข้หวัดครับลดความดัน แก้กล้ามเนื้ออักเสบ
ว่า อะไรอีก อะไรอีกแล้วนะ มีไข่ไอ้นั่นอยู่มีไข่ปลาอยู่
กินว่าพี่นิดเราคุณจะ
ยอด
อ๋อข้าวเผาเราตัวนี้ค่ะ
อะไร
เด้
หน่อไม้ค่ะ
เด้
หน่อไม้สดค่ะ
หน่อไม้ขม
ใช่เราต้องไปต้มก่อน
อ๋อ
ขวด
หน่อไม้
ไม่ตอน เหรียญสิบพอไปแต่ละ
ผัดไทยเหนียวนุ่มนะคะยี่สิบนะสั่งได้เลยนะคะ แม่ค้าผัดไทยสั่งได้เลยเอาที่ห่อดีคะผัดไทยอร่อยอร่อย อันนั้นวุ้นเส้นนี่เส้นผัดไทยยี่สิบจ้ะ เอาแค่นี้ ถ้าใส่กุ้งผ่าชีสธรรมดาชีส ขอก็
แม่หนึ่งเขาบอกว่าเอาออกไม่ได้แจกเจ้าว่า เหลือสิบบาทจ้า งั้นต้องย้ายไปยุ่งของบุรพา
บ้านขายของที่ตะวันขายอ่ะเส้นน้ำเลย
ไม่ขายเดินตลาดอย่างเดียวเลย
ว่าพี่ตะวันทำ
เคยทำอยู่หรอวะ
พอเจพอแล้วปอห้า
ปีนี้ขึ้นไปห้าพันสามหมื่นห้า
เลือกเลยครับ ไหนครับผม
เมื่อยหลายคนนคร
เออร้อยแปดสิบ
ปลาซ้อมโลละร้อยแปดสิบ
เขาไปเตะเขาค่ะแล้วเขาก็อ้าว
ชิมบรรยากาศ
มาจากโลหนึ่ง
น้ำหน่อยเดียวโบ๊ท
เขาสิซื้อค่อยจะตีมือไว้ มันก็เลยขายอยู่นี่
เอานะแม่อันนี้ก็ได้
มีหวาได้อยู่จนไปอยากได้แล้วตอน เอา ไม่ต้องเอาเม็ด เอาเม็ดแบงไหม หมาน้อยทำอะไร ปลาอะไรจะไหลบ่ ปลาคู่จะไหลบ่ แม่จะยิบไปเองมันบอก เพชรงามอยู่ในลูกแกมาปากเดือดร้อนหันมาไว้มันเบิ่งมาได้ยังไง มันไม่ออก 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 มันร้อนมันก็ไม่ออกนะจ๊ะ เปิดลมเข้าไปก็มันก็เหี่ยวจ้า ร้อยเดียวจ้า
สวัสดีครับเก๊
ได้ค่ะขอบคุณจ้าไปเที่ยว
เอาเอา